พรุ่งนี้ก็ ผู้บริหารพรรคหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคก็คงมีมาตรการในการ เตรียมตัวอยู่แล้ว ซึ่งผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ก็ยังไม่ได้เข้าพรรคเลยนะแต่รู้ว่าเขามีการเตรียมการอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้กังวลอะไร นะฮะ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถึงขั้นถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เนี่ย
ก็ คนก็ จินตนาการกันไปหลายอย่าง เป็นธรรมดา นะแต่เราก็มั่นใจว่าไม่มีอะไร ในความบริสุทธิ์ใจพวกเราเชื่อมั่นอย่างนั้นนะฮะ ก็ไม่จินตนาการอะไรไปไกลนะครับ
ตอนนี้โพลออกมาท่านนายกตกไปอันดับ5เลยตรงนี้ เราจะเรียกความเชื่อมั่นกลับ
คืออย่างนี้ ในข้อเท็จจริงโพลเนี่ยไม่ได้ทำเมื่อวาน ทำกันมานู่นน่ะตั้งแต่รอบแรกๆที่มีปัญหา ตอนหลังนี่ก็มีคนเริ่มเข้าใจมากขึ้น มีคนรู้ว่าทำมาเพราะอะไรไปเพราะอะไรก็เข้าใจที่ในการนายกไปพูดอย่างนั้นเนี่ยมีความจำเป็นอะไร คือหลักการใหญ่ๆเลยคือนายกเป็นห่วงคนไทยที่อยู่ ในกัมพูชาทั้งหมด วันนั้นถ้าตามที่ ฮุนเซนเนี่ย ทำน่ะก็คือปิดด่านทั้งหมดคนไทยเป็นหมื่นคนก็จะกลับมาไม่ได้ถ้าเกิดมีอะไรปะทะมันจะเสียหายไหม ใครจะคุ้มครองพี่น้องเราที่อยู่ต่างประเทศในขณะนั้นให้กลับแผ่นดินไทยด้วย สวัสดิภาพและปลอดภัยการเจรจาทางการทูตการเจรจาการพูดให้ขยายเวลาในการปิดด่านหรือในการตัดด่านทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเรื่องของการตัดทั้งหมดเป็นเรื่องของทหารไม่ว่าประกาศกฎอัยการศึกก็เป็นเรื่องของทหาร ไม่ใช่หน้าที่นายกเลยการเจรจาแบบนั้นไม่ใช่นายกที่ต้องไปยกแผ่นดินให้ใครเหมือนกับคนสร้างวาทกรรมบางคนทหารเขาจะยอมเหรอครับ ไม่ใช่อำนาจนายกนะ ชายแดนทั้งหมดเป็นกฎอัยการศึกก็แม่ทัพเป็นคนประกาศเพราะนั้นก็การเจรจาดึงเวลาเพื่อให้คนไทยกลับบ้านปลอดภัย อย่างนี้ยังกลับมาขนาดนี้ก็ยังไม่หมดก็ยังมีอีกถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้น รบราฆ่าฟันกันจริงๆถ้าเกิดขึ้นแบบนั้นซึ่งเราไม่อยากให้มี แล้วใครจะรับผิดชอบพี่น้องเราที่อยู่ที่นั่นเพราะการเจรจานายกเนี่ยด้วยความปรารถนาดีเพื่อจะให้ ดึงเวลาและให้พี่น้องเรากลับบ้านอย่างปลอดภัยไว้ก่อนในอนาคตในการจะว่ากันไปเนี่ยก็ว่าเป็นหน้าที่ของเจ้าที่ทหารฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องทำอยู่แล้ว
แต่โพลที่ออกมามันสะท้อนอะไรไหมคะมีผลอะไรกับพรรค
ก็โพลในวันนั้นก็ทุกคนก็ โพสต์กันอะไรเยอะแยะก็โพลเนี่ยพวกผมเนี่ยก็ถามไปกลับมาจากบ้านนอกเป็นไงบ้างเนี่ยกลับมาจากบ้านนอกเป็นไงเนี่ยสกลนครนครพนมอะไรสารพัด หลายจังหวัดมาเขาก็บอกชาวบ้านเข้าใจ
สุโขทัย
เขาบ้านเข้าใจแต่วันนั้นก็อย่าเอามากังวลนะครับ วันนี้สิ่งที่ต้องกังวลที่สุดก็คือทำยังไงให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยขายข้าวได้ราคาขายมันได้ราคาขายยางได้ราคาปาล์มได้ราคาเนี่ยอันนี้คือความหวังของเราเลย ไอ้เรื่องอื่นเนี่ยเราไม่ได้กังวลเรื่องผลโพลรัฐมนตรีคณะใหม่ที่เข้ามาต้องเร่งทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่นายกวันนั้นพูดก็ถูกต้องแล้วสินค้าเกษตรตัวไหน ที่มันจะมามากมายมันของไทยแล้วก็เยอะก็เอาของไทยก่อนใช้ของไทยก่อน ถ้ามันไม่พอให้มามันอ่ะ ใช่ไหมฮะหลายสิ่งหลายอย่างพวกเราผู้แทนทั้งหมดที่มาคุยกันในพรรคเพื่อไทยเราเป็นห่วงเรื่องปากเรื่องท้องมากกว่าไม่ได้กังวลเรื่องผลโพลอะไรเลย
แล้วประเมิน
เนี่ยที่มาเนี่ยก็บอกว่ามีแต่คนมาบอกอยากให้ทำตัวนั้นตัวนี้ ใช่ไหมข้าวโพดออกมาเนี่ยลำไยออกมาจะทำให้ได้ไงได้ราคาที่เป็นความกังวล มีความกังวลต่อความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนเรื่องปากเรื่องท้องมากที่สุด
คิดว่าไม่มีผลอะไรใช่ไหมคะไม่มีผลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้กังวลเรื่องผลโพลเลย ก็คิดว่ารัฐบาลต่อไปเขาทำงานแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเศรษฐกิจดีขึ้น ไม่ต้องรบกับอื่นนะครับรบกับปากท้องพี่น้องชาวบ้านเนี่ยสำคัญที่สุดเพราะนั้นก็เชื่อมั่นว่าพอทำงานไปแก้ปัญหาได้เนี่ยผมก็กระแสก็มาได้เองอ่ะวันนั้นไม่เกี่ยวกังวลเลยเรากังวลเรื่องปัญหามากกว่า
ประเมินม็อบยังไงคะเพราะว่ามากันเยอะเหมือนกันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็ไม่เป็นธรรมดาของการแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองประเทศนี้ก็มีม็อบมาตลอดม็อบเป็นแสนก็มี ม็อบเป็นหมื่นก็มีก็เป็นปกติก็ให้มาพูดไปนะฮะก็มีการมาพูดมาแสดงออกก็เป็นสัญลักษณ์เราก็ไม่สามารถไปสกัดกั้นเขาได้ไม่เป็นไรหรอก
ใช่ครับมันยังมีการแสดงความเห็นว่าต่อให้ยุบสภาไปเนี่ยมันก็ยังไม่ใช่ทางออกเพราะเหมือนม็อบก็มีจุดประสงค์อื่นอันนี้เรามองอย่างนั้นด้วยไหมครับ
แต่เขา
คือจะจุดประสงค์อะไรที่ผมไม่เห็นด้วยกับม็อบมีเรื่องเดียวคุณจะมาก็มาได้แต่ไม่ชอบที่จะพูดว่าให้มีการปฏิวัติ รัฐประหารอะไรกลับไปพาประเทศชาติกลับไป 20-30 ปียังไม่เข็ดเลยเหรอหวังอะไรกับการปฏิวัติรัฐประหาร ประเทศเป็นประชาธิปไตยไม่ดีอ่ะ ก็คุณก็ยื่นแล้วนี่ยื่นศาลรัฐธรรมนูญยื่นปปช. ยื่นกกต.ยื่นหมดแล้วนี่ก็ดำเนินการไปตามกติกาของศาล ของกระบวนการยุติธรรมไม่ใช่มาแหกปากเรียกร้องให้ทหารมามีหลายคนในม็อบผมเห็นอยู่ พอปฏิวัติรัฐประหารได้ดี ก็รู้อยู่กับใคร ก็หน้าเดิมๆก็ไม่อยากไปกล่าวหาเขาเชิญเลยอยากมาก็มา ไม่ได้มีกัดปิดกั้น
เชื่อว่าไม่บานปลายใช่ไหมคะ
มันจะปิดบานปลายอะไรก็ดูมาวันนั้นก็ปล่อยเขามาเราไม่ไปว่าว่ามามากมาน้อยไม่ดีเพราะฉะนั้นเขาอยากมาก็ให้เขามาเขาจะแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีของระบอบประชาธิปไตยเวลาปฏิวัติรัฐประหารคุณมาแสดงออกงี้ไม่ได้นะ ตอนนี้เป็นประชาธิปไตยก็เชิญไม่เป็นไรไม่จำกัดสิทธิและเสรีภาพของประชาชนชาวไทยอยู่แล้ว
แต่เขาบอกว่าจะกดดันถึงขั้นแบบปิดล้อมทำเนียบยกระดับการชุมนุม
ก็ อย่าปิดบ้านเมืองมาขนาดนั้นถามว่าเสียหายมาขนาดไหน รัฐบาลทำงานไม่ได้เสียหายขนาดไหนก็ยื่นศาลแล้วก็จบ ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ให้ใครทำงานมันถูกอ่ะ ประชาชนชอบอ่ะ ประเทศที่มีม็อบมาตลอดมันประชาชนมีความสุขหรือไง ใช่ดิคุณก็ไม่อยากใครก็ไม่อยากวันนี้เราที่ผมพวกผมว่าอยากเนี่ยอยากทำให้เศรษฐกิจดีทั้งนั้น ไอ้นั่นคุณก็ยื่นไปแล้วทุกอย่างศาลแล้วไม่ใช่คุณมากดดันจะต้องมาปิดให้เขาออกปิดไม่ได้หรอกครับ เพราะนั้นก็มาแสดงความคิดเห็นได้มาพูดมาจามายื่นหนังสือ มาทักท้วงอะไรสื่ออะไรก็ว่ากันไป ฝนตกตกหนักๆอย่าเอาชาวบ้านมาตากฝนนะครับเดี๋ยวสุขภาพไม่ดีเป็นหวัด
พี่ ตกลงตำแหน่งรองประธานสภาคุยกันยังไงมีข่าวว่าพี่จะกลับมา
ยังเลย ยังเลย
มีข่าวว่าพี่จะกลับมาก็
โอ้ นี่ข่าวไวกว่าผมอีกนะ ผมเพิ่งได้ยินคนพูดเป็นคนแรกเนี่ย ก็ไม่เป็นไรมีอะไรก็ยินดีนะฮะไม่ปิดกั้นม็อบตามสบาย แต่มีอะไรก็พูดจากันได้
แล้วตำแหน่งรองประธานสภานี่คือยินดีคืออะไรยินดีกลับมาเหรอคะ
จะคุยกันเมื่อไหร่คะ
ก็ต้องประชุมพรรคก่อน
อืม
คือวันนี้ถึงบอกว่าพรรคผมนี่เป็นประชาธิปไตยนะจะไปกำหนดว่าคนนั้นคนนี้ไม่มีใครสั่งได้
มันมีตัวยังคะ
ก็ไปประชุมก่อนวันที่2ไปคุยกันดูมันมีคนมีความสามารถเยอะแยะถามพวกนี้ก็อยากเป็นทุกคนแต่ว่าเพื่อนในสมาชิกในพรรคจะว่าไงยังไม่ทราบ
แล้วในส่วนของพี่เป็นไปได้ไหมคะที่จะกลับมาตรงนี้ถ้าเกิด
เอาเป็นรองก็ไม่สามารถมาสัมภาษณ์ได้ทุกวันนะจะเอาไง
เขามอบความไว้วางใจ
เลือกเองก็แล้วกัน
แต่ว่าเก้าอี้ตำแหน่งรองต่อไปนี้จะเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังเป็นโควต้าของพรรคเพื่อไทยอยู่ครับ
รอพิจารณาบุคคลที่จะมานั่ง
ใช่ครับก็ต้องดูคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมจะมาทำหน้าที่ได้ดีอะไรเงี้ยต้องเป็นกลางในการทำหน้าที่
ต้องคุยกับพรรคร่วมอื่นด้วยไหมคะเผื่อเขาก็อยากจะ
เขาพรรคร่วมอื่นนี้วันนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคุยกันน่าจะจบแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรแต่ว่าเหลือในพรรคเพื่อไทยเราซึ่งกำลังจะเดินทางสสอยู่ต่างจังหวัดกันกำลังวันนี้จะเดินทางกันมาก็จะ
ลงแข่ง
คิดว่าจะเคาะได้วันไหน
มีการประชุมกัน ก็วันที่2นี่น่าจะพอจะรู้ใช่ไหมฮะเราประชุมพรรควันที่2ก็ให้คุยกันก่อนให้สสได้พี่ วิจารณ์วิพากษ์นำเสนอ
ก็เห็นมีชื่อท่านสุชาติตันเจริญจะกลับมาเป็นรองเนี่ย
เอาก็เห็นชื่อท่านไปเป็นรัฐมนตรีแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ตกข่าวเนี่ยนักข่าวตกข่าว โอเคนะครับขอบคุณมาก
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงในสภาตอนนี้ของฝ่ายรัฐบาลโอเคใช่ไหมคะเพราะว่าทางฝ่ายค้านเขาบอกว่ารัฐบาลเสียงปริ่มน้ำโดยเฉพาะกฎหมายสำคัญเนี่ยค่ะที่จะต้องแบบว่าระดมสสเข้ามาร่วมโหวต
เสียงปริ่มน้ำในข้อเท็จจริงใช่ปริ่มน้ำจริงแต่วันที่จะต้องลงมติอะไรสำคัญเนี่ยเราก็ขอร้องไม่แต่รัฐมนตรีต้องมาทำงานที่สภาเลยพุธพฤหัส ไม่เป็นไรหรอกครับ มันพอไปได้อยู่ แต่ขอให้เสียงปริ่มน้ำและรักและสามัคคีเหมือนอยากให้คนไทยรักและสามัคคีประเทศชาติไปรอดสภาก็ไปรอดทุกอย่างดีหมดครับ
เสียงจะไม่เป็นเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุทางการเมืองโดยเฉพาะพิจารณากฎหมายสำคัญอย่างเช่นร่างกฎหมายการเมืองใช่ไหมคะ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา ยิ่งเหลือน้อยยิ่งรักกันมากขาดกันไม่ได้เลย
พี่ถามเขาหรือยังว่าเขาขาดได้ไหม
เขาขาดเราได้ไหมใช่ไหม